เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีมีนค่ะ ไพ่ในอดีตของชาวราศีมีนนั้นเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ ย้อนไปถึงอดีตของคุณนะ ไพ่ใบแรก King of Cup 5ถ้วย 10 ดาบ Judgment แล้วก็ต่อมาด้วย 8 ถ้วยนั่นเองนะโอเค ใบแรกนะเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณเลยในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนะคะ แบ่งเป็น2กรณีก็แล้วกันนะคะว่าผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงอดีตนั้นคุณได้เคยคบหาดูใจหรือเคยมีแฟนคนรักนี่แหละนะคะเขามีความเป็นผู้ใหญ่นะเขามีความอบอุ่นเวลาอยู่กับคุณเขาดูแล take care เป็นอย่างดีนะและไพ่ถ้วยมันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึกความรักจริงๆไม่ได้เหมือนพวกไพ่เหรียญไพ่ไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะพวกนั้นยัง คงที่จะมีผลประโยชน์หรืออะไรแอบแฝงอยู่บ้างแต่ว่าถ้าเป็นไพ่ถ้วยปุ๊บนะคือความรู้สึกล้วนๆความรักความผูกพันล้วนๆเลยที่เขามีต่อชาวราศีมีนนั่นเองนะคะนะแล้วเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญใส่ใจกับในเรื่องของอาหารการกินมากๆนะบางทีเขาอาจจะชอบทำอาหารหรือทำอาหารให้คุณกินบ่อยๆก็ได้นะคะหรือสรรหาอาหารร้านอาหารอะไรที่แบบอร่อยๆที่แบบดังๆอยู่อะไรเงี้ยก็พาคุณไปกินพาคุณไปมีประสบการณ์ในการแบบกินเรื่องพูดง่ายๆว่าเรื่องกินนั้นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาเลยแหละ นะอันนี้คือความอบอุ่นนะคะดูแลเอาใจใส่จากผู้ชายคนนี้ นะแล้วมีเปอร์เซ็นต์ 70% นะผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าผู้หญิงชาวราศีมีนได้ด้วยนะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนไพ่ใบนี้นะคะเวลาที่คุณอยู่ในห้วงแห่งความรักหรือมีความรักปุ๊บคุณจะเป็นผู้ชายที่เจนโทคุณจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นขึ้นทันทีอยากดูแลเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างดีนะถ้าทำอาหารเก่งคุณก็อยากจะทำอาหารเอาใจเธอหรือพาเธอไปกินไปอะไรเกี่ยวกับในเรื่องอาหารการกินก็ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้คือแบบจะเปลี่ยนแบบ จากเป็นผู้ชายที่แบบอาจจะไม่ได้อ่อนโยนไม่ได้อ่อนหวานอะไรมากมายนะ แต่เวลาอยู่ในห้วงความรักปุ๊บคุณจะเป็นผู้ชายที่เจนโทอบอุ่นแล้วก็อยากดูแลปกป้องคนรักขึ้นมาทันที ต่อมาเป็นไพ่5ถ้วย ใบนี้นะคะจากตัวไพ่อาจารย์สื่อได้ว่าเป็นความรู้สึกของคนที่แบบ เสียใจผิดหวังนะคะแล้วก็เป็นคนที่เสียดายนะคะเสียความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงหรือมันจบลงมาแล้วก็ได้นะเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะอาจจะเป็นตัวชาวราศีมีนเองหรือคนรักของชาวราศีมีนเองที่เป็นบุคลิกดังต่อที่อาจารย์แบบกล่าวไปแล้วข้างต้นนั่นเองนะคะนะคนเรานะทำไมไม่เห็นคุณค่ากันในเวลาที่มีกันและกันอยู่อันนี้นะคะเวลาที่มีกันอยู่อาจจะหมางเมินกันละเลยความรู้สึกนั่นนี่แต่เวลาที่ ไม่มีเขาแล้วเราก็รู้สึกเสียดายเสียใจ นะคะหรือเพิ่งเห็นค่าหรือดีไม่ดีอาจจะรู้ว่าเรารักเขาขนาดนี้เลยก็ได้นะบางคู่จบความสัมพันธ์แบบ อาจจะห่างหายกันไปเงียบหายกันไปบางทีก็งงมากๆนะคะในการที่แบบจบความสัมพันธ์แบบงงๆต่อมาเป็นไพ่10ดาบใบนี้นะในอดีตของชาวราศีมีนนั้นมีเรื่องแบบ หักหลังนะคะในเรื่องของหันลิ้นทำไมเนี่ย หักหลังนะคะในเรื่องของบางทีก็โดนคนโกงบ้างแหละโดนคนที่คุณไว้ใจนั้น ทรยศหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะทำให้ชาวราศีมีนนั้นเจ็บช้ำน้ำใจกับในเรื่องนี้มาเยอะแยะมากมายเลยนะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบโอ้โหอาการล่อแร่อยู่พอสมควรนะคะนะ อะไรก็ตามที่คุณไว้ใจหรือรักใครมากๆเนี่ยมันอาจจะกลับมาทิ่มแทงคุณบางทีเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณรักมากๆหรือไว้ใจมากๆเนี่ยบางทีเขาก็หักหลังหรือหักอกคุณได้อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เป็นความทรงจำที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายนะคะสำหรับชาวราศีมีนได้เหมือนกัน ต่อมาเป็นไพ่ Judgment ใบนี้นะคะคือความรู้สึกหลายคนนะอาจารย์คิดว่า บางทีคุณคบกับใครก็ตามในช่วงอดีตที่ผ่านมามักที่จะมีผู้คนมาตัดสินความรักของคุณทั้งสองคนว่าคุณสองคนนั้นไม่เข้ากันบ้างแหละคุณไปเกาะเขากินเขามาเกาะคุณกินบ้างแหละดูเป็นคนที่แบบดูไม่เข้ากันน่ะดูบุคลิกแตกต่างกันจนเกินไปคุณก็เริ่มที่จะชินกับเหตุการณ์นั้นๆแล้วนะคะที่มีคนมาคอยตัดสินตลอดเวลาจะคบกับใครก็ตามนะอันนี้เป็นแบบนี้หรือไม่นะคะและอีกกรณีหนึ่งนะคะมีชาวราศีมีนหลายคู่เลยอยู่ด้วยกันก่อนแต่งกับคู่ของตัวเองนะคะ ศึกษาดูใจกันนะคะหรือมาอยู่ด้วยกันว่าเราจะใช้ชีวิตนะนิสัยไลฟ์สไตล์อะไรหลายๆอย่างจะเข้ากันได้ไหมถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราจะ แต่งงานกันหรือสร้างครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะต่อมาเป็นไพ่8ถ้วยใบนี้ก็บอกให้รู้ว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นนะคะที่เดินหันหลังให้กับความรักความสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วเพราะมันเป็นไพ่ในอดีตเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเดินจากมาทั้งที่ยังรักอยู่มันเป็นความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดมากนะ นะคะไม่ใช่คนที่แบบถูกทิ้งที่แบบเป็นคนที่เจ็บเสมอไปแต่ในกรณีนี้อาจารย์บอกเลยคนที่บอกเลิกคนที่เดินจากมานั้นเจ็บที่สุดเพราะว่าเดินจากมาทั้งที่ยังรักนะเพราะรู้สึกน้อยใจนะที่คนรักไม่เห็นคุณค่าความรักความหวังดีบางทีเขาทุ่มเทให้เขาไปหรือเขาไม่เคยเห็นคุณค่าเขาไม่ได้มีเวลาอะไรให้เราหรือบางทีเขาอาจจะนอกใจเราหรือนอกลู่นอกทางจนบางทีปล่อยให้เราอยู่กับตัวเองจนเกินไปจนบางทีคุณอาจจะอยู่กับตัวเองได้แล้วไงคุณจึงเลือกที่จะเดินหันหลังแล้วกลับมารักตัวเองณจุดนี้ โอเคในอดีตของชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะราศีธาตุลมนะ ต่อมาไพ่ปัจจุบันของชาวราศีมีนค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรกคือ5ดาบ Queen of Cups The Magician 5เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย The High Priestess นะคะ อ่ะมาดูที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบัน คือไพ่ใบแรกเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของคุณเช่นเดียวกันนะได้ไพ่5ดาบนั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่บางทีถ้าคบกับใครแล้วรู้สึกว่าเขาคนนั้นเหมือนเป็นผู้ชายที่แบบหรือเป็นผู้หญิงที่เข้ามาเหมือนเป็น toxic ในชีวิตของคุณ นะคะหรือเรียกว่าความรักที่เป็นพิษความรักที่ไม่ healthy เนี่ยนะคะคือบางทีเวลาทะเลาะกันทะเลาะเบาะแว้งกันคนเราโดยปกติถ้ายังรักกันอยู่ใช่ไหมคะจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันแต่ว่ากรณีนี้อาจารย์เห็นได้ชัดว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาหรือคุณอยากจะเอาชนะกันตลอดเวลา นะคะฉันจะพูดยังไงฉันจะงอนยังไงก็ได้ให้ฉันเอาชนะคุณให้ได้นะคะฉันอยากจะเหนือกว่าฉันอยากรู้สึกแบบบางทีทั้งที่ผิดก็ยังไม่กล่าวความขอโทษด้วยซ้ำไปนะคะคืออยากจะเอาชนะขนาดนั้นเลยเหรอนะคะนะมันเป็นความรักที่มันไม่เฮลตี้เลยนะคะสำหรับจุดนี้ที่อาจารย์มองเห็นนะคะแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อีโก้ค่อนข้างสูงแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Cup ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีมีนอาจารย์คิดว่านะเวลาที่คุณอยู่ในห้วงแห่งความรักหรือในปัจจุบันนี้คุณมีความรักมีคนรักมีแฟนมีสามีมีอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็ยังรู้สึกว่ามีความกังวลสับสนกังวลใจอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วบางทีคุณอาจจะคิดว่าโอ้ฉันทำหน้าที่ของฉันได้ดีแล้วหรือยังฉันทำหน้าที่เป็นแฟนเป็นภรรยาเป็น แม่ที่ดีของลูกแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณก็เกิดความสับสนกังวลใจบ้างในหน้าที่ของตัวเองนั้นจะทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความพอใจในสิ่งที่ฉันทำให้คุณไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความรู้สึกนะของสาวๆหรือผู้หญิงชาวราศีมีนนั่นเองนะคะแต่ถ้าถามว่าคุณมีความรักที่เต็มเปี่ยมที่จะมอบให้กับเขานะคะแฟนสามีหรือพ่อของลูกไหมคุณมีให้เขาเต็มร้อยเลยนั่นเองนะคะแต่คุณมีในเรื่องของความเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกค่อนข้างเยอะนิดนึงเท่านั้นเองนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนอาจารย์อยากจะบอกว่าคุณได้แฟนได้ภรรยาได้แม่ของลูกเนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูจะทำได้ดีทุกๆอย่างนะคะเธอเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ เธอรับฟังความคิดเห็นของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อหนึ่งอาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงผู้ชายชาวราศีมีนนะคะเพราะว่าคนรักคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟง่ายในเรื่องของความรู้สึกนิดนึงนะคะคุณจะพูดจาจะทำอะไรให้ นึกถึงความรู้สึกของเธอมาเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่าเธอมีความรู้สึกว่ากลัวคุณจะไม่พอใจกลัวว่าเขาจะทำหน้าที่ภรรยาหรือแม่ที่ดีของลูกได้ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ยนะคำที่ดีที่สุดคือคำให้กำลังใจคำชมนะคะคุณทำอาหารได้เก่งมากคุณดูแลบ้านได้ดีมากคุณดูแลผมดูแลลูกๆได้เป็นอย่างดีนั่นนี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับเธอแล้วนะต่อมาเป็นไพ่ The Magician ใบนี้นะคะไว้พิษปฏิภาณนะดีอยู่แล้วสำหรับชาวราศีมีนนะคะการคำพูดคำจาในช่วงนี้ของคุณเป็นคำพูดที่ค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะหรือลางสังหรณ์ sixth sense ของชาวราศีมีนช่วงนี้จะแม่นยำมากๆนะคะอย่าให้เกิดความรู้สึกแบบ ดูแปลกๆนะพฤติกรรมเขาดูแปลกๆนะเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยอย่าให้รู้สึกแบบนี้มันค่อนข้างจะจริงนะเพราะว่ามันเป็น อยู่ในห้วงของความรู้สึกของคนที่แบบมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำด้วยไงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าทำอะไรก็เก่งไปหมดในช่วงนี้นะคะแต่รู้สึกว่าชาวราศีมีนบางคนนะจบมาจากสาขาหนึ่งก็ยังไปได้ทำงานอีกสาขาหนึ่งด้วยซ้ำไปนั่นหมายความว่าคุณสามารถทำงานได้หลายหลายหลากหลายด้วยนั่นเองนะคะ นะบางคนเนี่ยชอบดูดวงมากๆนะสำหรับ The Magician นี่ชอบความลึกลับชอบความที่แบบต้องการค้นหาว่ามันมีจริงหรือเปล่าสิ่งนี้ต้องการรู้อนาคตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาเป็นไพ่5เหรียญใบนี้ก็บอกให้รู้ว่าในเรื่องของการเงินของชาวราศีมีนนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะนะระมัดระวังการที่คบหาดูใจกับใครเพื่อหวังผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นนะคะเข้าหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือว่ากับแฟนหรือคนรักก็แล้วแต่คุณควรที่จะพินิจพิจารณาแล้วก็ดูให้ดีๆด้วยอันนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีมีนในปัจจุบันด้วยก็แล้วกันนะคะแล้วไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเพื่อนในยามยากของคุณนั้น หาได้ยากนะคะคุณมีสังคมมีเพื่อนเยอะแยะมากมายในการที่แบบบางทีคุณแบบตอนที่คุณมั่งมีตอนที่คุณมีผลประโยชน์แต่เวลาที่คุณหมดผลประโยชน์ปุ๊บคุณจะเห็นผู้คนเหล่านั้นว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณแค่ไหนนะคะนะบางคนนี่เอาเงินเก็บออกมาใช้เรียบร้อยแล้วเพราะว่า ในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเยอะมากกว่ารายรับด้วยแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่ The High Priestess ใบนี้นะคะเป็นไพ่ประจำราศีมีนมีชาวราศีมีนเองที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมีนด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันนะ คือผู้หญิงชาวราศีมีนอาจารย์มองเห็นว่าค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟง่ายเป็นเจ้าแม่ดราม่าได้ค่อนข้างง่ายนะ เสียใจร้องไห้อาจจะได้ง่ายๆด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้นะคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์นะบางทีก็อาจจะมีความเป็นผู้หญิงที่เอาแต่ใจบ้างนั่นนี่นะคะนะแล้วไพ่ใบนี้คุณรู้ไหมว่าเป็นไพ่ประจำเมียน้อยเช่นเดียวกันและถ้าผู้หญิงชาวราศีมีนคนใดนะคะ อาจจะ คบกับใครแล้วดูไม่ดีนะคะว่าเขาน่ะมีคนรักหรือมีภรรยาแล้วหรือยังคุณอาจจะตกเป็นมือที่3หรือตกอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อยก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่ามันเหมือนเป็นเงาอีกด้านหนึ่งสว่างอีกด้านหนึ่งมันมืดอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนความรักเช่นเดียวกันมันเป็นเหมือนรักซ้อนเกิดขึ้น รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็มีการมาคบหาดูใจกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นรักซ้อนเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะ ในปัจจุบันของชาวราศีมีนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะคะธาตุน้ำนะธาตุดินแล้วก็ราศีมีนค่ะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ในเดือนตุลาคมของชาวราศีมีนค่ะ ราศีมีนในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ โอเค ได้ไพ่หนึ่งดาบ The Lover The Emperor 3 เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย 1 เหรียญนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะ Eight of Swords นะ คือพูดง่ายๆว่าในเรื่องของความตั้งใจดีในเรื่องของความพยายามของชาวราศีมีนนั้นไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆด้วยนะ แล้วก็ไม่เชื่ออะไรง่ายๆด้วย ต้องลงมือทำต้องมีประสบการณ์ในตัวเองถึงจะเชื่อในสิ่งนั้นจริงไม่จริงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันขึ้นมาแบบ ท้าทายเลยหรือขึ้นมาแบบฉันจะไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ฉันจะทำจนกว่าฉันจะไม่ไหว ฉันจะทำจนกว่าฉันจะสำเร็จอะไรประมาณนั้น มันเป็นโมเมนต์ความรู้สึกประมาณนั้นด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักเช่นเดียวกัน ถ้าคุณจะร่วมฝ่าฟันอุปสรรคหรือลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ แต่งงานกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วยังไงก็จะร่วม ทุกข์ร่วมสุขกันไปให้ถึงที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป้าหมายหรืออะไรมันจะไกลแค่ไหน ก็ถือว่าเป็น power ที่ดีมากๆสำหรับไพ่ใบนี้ ต่อมาเป็นไพ่ The M เป็นไพ่ The Lover นะคะสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนนะ มีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน คือไพ่ใบนี้เป็นนักรักตัวยงอาจจะเป็นตัวชาวราศีมีนเองหรือคู่รักของชาวราศีมีนเองที่เป็นนักรักตัวยงนะหรือพูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้นะอาจจะเลิกกันปุ๊บกับอีกคนนึงพร้อมที่จะ move on ปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะไม่ได้ห่างหายจากความรักนานเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือทั้งที่ยังคบกันอยู่หรือมีแฟนอยู่ก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นก็มีการรักหรือคบเอาไว้เผื่อเลือกด้วยก็ได้นะคะอาจารย์ขอเรียกว่ามันคล้ายๆกับรักสามเศร้าก็ได้นะคะแม้ว่าจะอีกฝ่ายหนึ่งจะ รู้หรือไม่ก็ตามนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่ง แอบรักแอบคบแอบ มีเอาไว้เผื่อเลือกอ่ะอีกคนนึงนะคะแล้วในกรณีนี้มีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากๆนะจริงๆแล้วความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนมากกว่าแต่เรื่องนี้มีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซง The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีมีนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะผู้หญิงชาวราศีมีนในช่วงนี้นะคะมีโอกาสว่าคุณจะได้คบหาดูใจหรือกำลังคบอยู่ก็ได้นะกับผู้ชายที่แบบมีอายุมากกว่าคุณนะและ70% มีโอกาสว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะ ในกรณีนี้และเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นประเทศเดียวกันกับคุณนะชาติเดียวกันกับคุณนั่นแหละแต่ผู้ชายคนนี้มีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขามนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจนะเป็นนักการเมืองหรือ ข้าราชการหรืออะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะนะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนนะ คุณรู้สึกว่ากว่าคุณจะมาถึงจุดนี้นะคะชีวิตของคุณผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายนะคะเป็นคนที่บางทีเริ่มจากศูนย์ด้วยตัวเองด้วยซ้ำไปนะจึงทำให้คุณมีความแข็งแกร่งมีความน่าเกรงขามมีความ น่าย้ำเกรงอยู่ในนั้นอยู่ในบุคลิกของคุณนะเวลาที่มีความรักปุ๊บผู้ชายชาวราศีมีนจึงรู้สึกแบบ ฉันอยากจะเป็นเหมือนเป็นช้างเท้าหน้าแล้วให้แฟนหรือให้ภรรยาหรือให้คนรักของฉันนี่แหละเหมือนเป็นช้างเท้าหลังแล้วก็ฉันจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี มี power เต็มที่หรืออะไรเงี้ยอยากมีความรู้สึกโมเมนต์ประมาณนี้อันนี้คือความรู้สึกของผู้ชายชาวราศีมีนนะแล้วผู้ชายชาวราศีมีนส่วนมากแล้วจะเป็นผู้ชายที่มีบุคลิกน่าเกรงขามและหน้าที่การงานก็น่าเกรงขามด้วยทหารตำรวจข้าราชการหรือ เขาเรียกว่าอะไรนักการเมืองก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญ ในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีมีนไพ่ใบนี้นะโดยเฉพาะคนที่ค้าขายคนที่ทำงานนะบางคนอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้ไปเปิดหูเปิดตาหรือไม่ค่อยได้ไปเจอสังคมใหม่ๆหรือไม่ค่อยที่จะได้เจอความรักหรือคนรักสักเท่าใดนักนะคะ จึงบางทีอาจจะมีเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักนี่แหละจะแนะนำคนนั้นคนนี้ให้เรารู้จักบ้างแหละอาจจะทำหน้าที่เป็นพ่อสื่อแม่ชักนั่นนี่ให้กับชาวราศีมีนแนะนำให้เรารู้จักหรืออยากให้เราแบบ คุยกับใครสักคนนึงอ่ะพูดง่ายๆนะคะเพราะว่าบางทีอาจจะเห็นว่ากลัวคุณเหงากลัวจะขึ้นคานหรือเปล่านั่นนี่ด้วยความหวังดีคนรอบข้างนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์คิดว่าในช่วงนี้ในเดือนตุลาคมถ้าชาวราศีมีนจะรักหรือตกหลุมรักกับใครสักคนหนึ่งน่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัวนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพื่อนสนิทกันเพื่อนร่วมก๊วนเดียวกันเพื่อนร่วมบริษัทเพื่อนร่วมสถาบันนี่แหละนะคะเพราะว่าชีวิตมันก็ใกล้ชิดกันวนลูปอยู่อย่างเงี้ยนะคะถ้าวันหนึ่งมันอาจจะก่อเกิดเป็นความผูกพันแล้วกลายเป็นความรักก็ได้ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles 1เหรียญนะคะที่บอกให้รู้ว่าคุณมีความโชคดีในเรื่องของการเงินนะในช่วงนี้บางทีอาจจะได้รับเงินเป็นก้อนมาเป็นก้อนเลยนะเงินก้อนนี้นะคะอาจจะได้จากการลงทุนของคุณไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะได้ผลกำไรมานะเงินเป็นก้อนเลยนะ แล้วอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยเช่นเดียวกันมีโอกาสที่จะโชคดีนะคะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจมากๆจากคนที่คุณรักอาจจะได้มาเป็นในรูปแบบของเงินสักก้อนหนึ่งหรือได้มาในรูปแบบของทรัพย์สินเงินทองที่มันมีมูลค่าก็ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็คือไพ่ในเดือนตุลาคมของชาวราศีมีนนะส่วนใหญ่นะก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลมนะราศีเมถุนราศีเมษนะแล้วก็ราศีธาตุดินค่ะ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีมีนนะ3ใบค่ะ6ถ้วย6เหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย The Empress สำหรับไพ่6ถ้วยนะเป็นความรักต่างวัยกันนะอาจจะคบกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือมากกว่าตัวเองนะคะจะเป็นโมเมนต์ประมาณนี้แต่ว่ามีความรักความเข้าใจกันเป็นอย่างดีนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นอุปสรรคอะไรในเรื่องของอายุอะไรเลยนะก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะคะนะต่อมาเป็นไพ่6เหรียญ ใบนี้นะคะความ สงสารความที่คุณบางทีชาวราศีมีนอยากจะช่วยไม่ว่าจะฐานะของแฟนกันนะในฐานะของเพื่อนหรือคนรอบข้างอะไรก็ตามชาวราศีมีนก็อยากจะช่วยคนรอบตัวที่แบบ ก็ขี้สงสารไงก็อยากช่วยเขานะบางทีเขาเหล่านั้นก็อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อที่หวังที่จะ รับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีมีนก็มีหน้าที่ให้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะรู้สึกไม่แฟร์สำหรับคุณบ้างและในช่วงนี้อาจารย์อยากจะเตือนนะชาวราศีมีนไม่ควรให้ใครยืมเงิน นะ ไม่ว่าเขาจะบอกว่าสิ้นเดือนจะคืนให้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แม้แต่มีสัญญาทุกวันนี้ก็ทวงยากมากๆนะบางทีมันขู่เราให้เราไปแบบฟ้องศาลเอาด้วยซ้ำไปนะเสียค่าทนายยังเยอะกว่าเงินที่มันยืมเราไปด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะไม่ควรให้ใครยืมเงินเลยนะ ให้เขายืมเงินในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยเหมือนว่าเอาเงินให้เขาไปฟรีๆนะคุณทำใจไว้ระดับหนึ่งเลยนะถ้าจะให้ใครยืมนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Empress ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีมีนมีความรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะคะอาจจะอยากจะทำเล็บแหละอยากจะทำผมอยากจะทำสปาอยากจะไปทำผิวนั่นนี่นะช่วงนี้จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีด้วยนั่นเองนะรวมไปถึงคนที่แบบมีสามีดีอุ้มชูเลี้ยงดูเป็นอย่างดีนะบางทีอาจจะไม่ต้องได้ทำงานหนักด้วยซ้ำไปนะอันนี้บางคนบางกลุ่มนะเพราะว่าอ่านไพ่เป็นแบบไพ่รวมๆนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือแบบแทบที่จะเป็นคุณหญิงคุณนายอยู่แล้วเชียวนะคะนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะเสริมนะคะเป็นไพ่เมียหลวงด้วยนะอาจจะเป็นไปได้ว่าชาวราศีมีนอาจจะไปรู้หรือไปจับได้ว่าสามีนั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยก็ได้ในช่วงนี้นะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีมีนคือไพ่นารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนนะคะอาจจะรูปแบบของภรรยาหรือแม่หรือเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้เช่นเดียวกันที่คอยผลักดันคอยเป็นกำลังเงินกำลังใจกำลังทรัพย์ให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีมีนไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ